ครับบ่าวต๋อยกกอกครับตอนนี้มีอะไรนะครับผมตอนนี้
ผมว่ามาแน่เว้ยว่า
ชมก่อนพ่อแม่พี่น้องชม
มา มาต่อยอุ้ยตกใจหมดเลย โอ้โห
ครับ
ผมว่ามาแน่
ครับมาแน่ครับดู
อะไรมาอะไรมา
ฝนฝนครับ
ฝนมาแน่ครึ้มมาลุ่มเลย
ครับเอฟเจ
คืนนี้คุณจะอยู่หลบหลบไอ้ฟ้าฟ้าแลบฟ้าอะไรกับผมไหม
ก็ไม่ได้เขาไม่ใส่รองเท้า
แต่ก็ดีนะบรรยากาศตอนนี้เรียกว่าดีมากนะครับทุกท่านครับ
ผม
และนี่ก็เป็นบรรยากาศของเราอยู่ที่
เป็นหนังฝรั่งนะแล้วก็เป็นก่อนที่จะเป็นหนังก็เป็นการ์ตูน
บรรยากาศจากคนไม่อยู่บ้านเลยแต่เช้า
น่าจะเป็นการ์ตูนช่วงยุค
ครับ
มารีน่าเหรอเขาเรียกอะไรนะสนามบอล
ผีกระโหลกมีไฟ
อะไรนะกล้องไอสนามกล้องห้วยไร่อยู่อย่างนะอารีนาครับอะไรนะ
ห้วยไร่อีรีน่า
ห้วยไร่
ห้วยไร่อารีนานะครับ
เอา
อีลีน่าครับ
ตอนนี้เรา
โบแมนอารีน่า
ครับผมหน้าบ้าน
ลุงจะไปเตะบอลเหรอครับผม
เพื่อรอ
เพื่อรอครับ
เห็นด้านหลัง
ตอนนี้มี เอฟ ซี ครับกลุ่มหนึ่งกำลัง
อ่านี่มาจ่อง
หนังมาเวลผมก็ติดตาม
เอานะครับ
วันที่เก้า
วันที่เก้า
ก็เสนอตัวเออแสดงตัวหน่อยนะครับ พวกเรางงนะครับเราเรางงกันหมดแล้วนี่
โอ้ เอฟ ซี ครับ
วันที่เก้า
วันที่เก้ามีจะมีหมอลำมา เอฟ ซี ท่านไหนพอทราบข่าวหรือเปล่าครับแจ้งข่าวด้วยครับ
วันที่เก้า
เจ้าของบ้านยังงงๆอยู่เลยครับผม
โพสต์หน้าเพจของเขาอยู่
โอ้โดนแป้งครับโดนแป้ง
ต่อยจะไปโดนอะไร
อ๋อ
ไม่มีอะไรเกิด
เบาต่อยมาจาก
ไม่มีอะไรครับมันร้อนมันร้อน
อย่าว่านะมาจากข้างข้าง
เบาเบาต่อยไปรับลูกมาก็เลยทาแป้งกับลูก
อันนี้เบาต่อยอพยพมาใช่ไหม
อพยพมา
อ๋อเขาเรียกอพยพมาจากฝั่งโน้นนะครับอ่ามาทางเรือหรือว่า
ช่องทางไหนครับ
อ่าเขตธรรมป่าธรรมชาติ
ครับ
อ๋อมาตู้คอนเทนเนอร์
เตรียมเล่นสงกรานต์ไปทุกทางแป้ง
อ๋อเขาเตรียมเรื่องสงกรานต์ครับไม่มีอะไร
เล่นสงกรานต์ครับ เดือนสงกรานต์แล้วครับ
มาเจ้าไปถึง
อ๋อเอามีมามาด้วย
เออลงตาบุญชื่น
เจ้าท่าเอียงมา
น่ารักน่ารักดีเนาะ
เตรียมพร้อมเล่นสงกรานต์ครับผม
ก็ทาแป้งของอะไรแป้งพม่า
ครับครับ
แป้งพม่าเรียกแป้ง
ฝากเบาต้อยกกอกด้วยนะครับผมทาแป้งเล่นสงกรานต์ก่อนครับ
เออ
สุดยอดสุดยอดไอเดีย
สักขนาดนั้นไปทำ ไม่ว่าจะปูเลย
แป้ง
ถ้าสั่งมานี่ปูเลยนะ
โดนโอ้โหยังชาวดอย
แป้งแป้งนี้เป็นของประเทศอะไรครับทำไมชื่อ
ของประเทศ ไทยเรานี่แหละตั้งนานแล้วครับ
เป็นนายแบบให้จ้าปาใช่ครับ
เออเออโฆษณาตอนเด็กๆเนาะ
ลุงลุงครับเราจะซ้อมบอลอีกไหมครับ
แล้วเราต่อยเพิ่งตื่นนอน
ไอโรงเรียนกกตูมนี่ครับ
ไม่รู้หมอลำที่ไหนนะครับพี่
ตีนเปิมครับ
พี่พี่อะไรนะพี่อ๋อเกิดมานะครับแอดก็ไม่ทราบว่าเป็นหมอลำ
กลัวเหยียบน้ำ กลัวเหยียบน้ำฮะ เหยียบน้ำแล้วเป็นเรื่องเลยฮะ ยาวเลยฮะ
เดี๋ยวจะไม่พูดนะครับ ตั้งกล้องก่อน
มันตอนนี้ไม่ไหวแล้ว คุณบุญมาลุงใส่เสื้อ
อ๋อครับผม เป็นผู้สูงวัยนะครับ ให้รดน้ำดำหัว
ครับ
เออธรรมดานะครับปอต่อย ลุงเข้าไปอยู่ในบ้านแล้ว
ลุงเข้าไปอยู่ในบ้านแล้ว
แล้วก็มาสัมต่อสัมภาษณ์มีมาสัมต่อนะครับมาสัมต่อ
มีสามต่อ
มาสัมต่อ
เอาครับผม
สรุปแล้วคุณนี้อพยพมาจากฝั่งไหน
เอาแถวแถวอ่าฝั่งละนองระยองอะไรประมาณนั้น
ฝั่งละนองระยอง
ละนอง
ละนองระยอง
ระยา
แถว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 นั้นนาไม่ใช่
ยา
ล้านนา
ไม่ใช่ล้านนาอยู่ทางเหนือ
นา
เออทางเหนือ
โรฮิงญาป่ะโรฮิงญาป่ะ
หรือว่า
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
อ่าร้องเพลงชาติได้ไหม
โอ้ร้องไม่ค่อยจบเท่าไหร่
ร้องไม่ค่อยจบเท่าไหร่
ไม่ค่อยจบเท่าไหร่
อ๋อไม่ค่อยจบเท่าไหร่ลองดูไหมวันเพ็ญ
เดือนสิบสอง
อ่า
น้ำก็นองเต็มตลิ่งเอานะ
จับเลย
จับเลยครับจับเลย
เราชายหญิง
ตั้งแต่คนเริ่มแล้ว
เอามา
เริ่มไม่
ไม่มีอะไรเล่นนะครับขำนะครับสนุกนะครับ
อ๋อ
นี่ก็คือเป็นผู้สูงวัยนะครับ
เออบ่าวต้อย
เป็นผู้สูงวัย
เป็นผู้สูงวัย
เป็นผู้สูงวัยรดน้ำดำหัวนะ
สวสวไม่ใช่สูงวัย
อ๋อสว
แป้งเย็น
เราจะเตรียมตัวรดน้ำดำหัวกันนะครับ
เป็นมองมองระยะครับ
แล้วมีน้ำกันหรือยัง
เดือนนี้เดือนสงกรานต์นะ
ได้ยินว่าได้ยินว่ากกอกน้ำขาดนี่
น้ำขาดครับผม
แล้วเราจะเล่นน้ำที่ไหนมาเล่นกัน
เราคงไปเอาน้ำห้วยแล้วกัน
อ๋อน้ำห้วยห้วยนี่นะห้วยไอ้
ห้วยบางทราย
ห้วยบางทรายนะอ๋อครับผมตอนนี้ป่าแป้งรอแล้วนะครับผม
ครับ
เอฟ ซี ท่านไหนแวะมานะครับอย่าลืมทักเป่าต่อยนะครับ เอาแป้งสาดได้เลยนะครับคนนี้นะครับผมอ่าเต็มที่เลยครับคนนี้เขาบอกว่า
ครับครับ
อ่าเจอหน้านี้ปะได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผม
เอาป่าได้เลยครับสงกรานต์เลย
ก็คือ อ่านี่ทำใบผ่านแดนมาเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะครับผมไม่ได้อพยพนะ
เออไม่ได้อพยพ
ไม่ได้อพยพมายิ่งช่วงนี้ข่าวดังด้วยมีผู้อพยพ
เออ เออ
อ๋อนี่ไม่ใช่ผู้อพยพทำใบผ่าน
เดี๋ยวเป็นประเด็นอีกนะ เดี๋ยวเป็นประเด็นอีกนะ
เล่นๆนะครับเล่นๆไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไร ขำๆนะครับ
ครับผมเอานะครับ
อ่าแล้วเตรียมตัวนะครับปะแป้งกันนะครับผม
จะเล่นสงกรานต์นะครับผมพอดีอ่าอ่า
เล่นก่อน
รถตู้คอนเทนเนอร์มา
ดูดูดูพี่พี เอฟ ซี นี่รอยมือ
บางต่อยหน้าตาเหมือนคนแก่ทางประเทศญี่ปุ่นเลย
เอาหน้าว้ายทำไมเป็นแบบนั้น
ใช่
โอ้ญี่ปุ่นในผิวดีนะจะบอกให้พ่อแม่พี่น้องนะผิวดีนะ
เราพูดดิให้
ญี่ปุ่น ให้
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 ให้อย่างเดียว
ให้
ให้เออให้อย่างเดียวเลย ให้อย่างเดียวเลยเนี่ยญี่ปุ่นหน้าหน้าตาออกญี่ปุ่นนะครับ ให้อย่างเดียวเลย ให้นะครับผม จะให้หรือจะจะให้หรือจะไม่ให้ก็ลองดูหน้าตานะครับ ให้เอาพูดดิให้
ให้
ให้โดโมะโดโมะ
อาดิโยโมโตะ
เออเออโดโมะอายิโนโมโตะนะครับผมอ๋อไม่ใช่โดโมะอาริงาโตะนะครับ
เอานะ
โออิชิครับโออิชิ
เออ
คนนี้ครับให้ให้ให้บอกว่าโดโมะ โดโมะ
โดโมะ
โดโมะไม่ใช่โดโมะ
อาดิโยโมโตะ
อานิโมโตะอ๋อเนี่ยเป็นเป็นไอ้ผงชูรสยี่ห้อหนึ่งอ๋อ
แล้วถ้ารสดีเหรอครับ
ถ้ารสดี
รสดีอ่ะ
โออิชิ
โออิชิ
นี่เครื่องดื่มหรือเปล่า
เออเครื่องดื่มเครื่องดื่มโออิชิเครื่องดื่ม
หน้า ตาเหมือนญี่ปุ่นไงก็เลยเป็นคอนเทนต์ญี่ปุ่น
แซวกันใหญ่เลย
อืมเล่นกันเองนะครับ
บอกฝ่ามือใครเนาะมันก็ถามมาถามมาต่อยนะครับ
ไอ้ถ้าบอกถ้ามีถ้ามี word หนึ่งนะที่บอกบอกห้ามพูดนะ
เป็นยังไง
ภาษาญี่ปุ่นเนี่ย
เป็นยังไง
เจมากุเตะ
โอ้
ห้ามพูดนะห้ามพูดคำเดียวเจมากุเตะ
แสดงว่าโกโกล่ายืนตรงนี้นี่ได้
ครับผม
ภาษาญี่ปุ่นไปหลาย
โอ้ยได้หลายคำเลยนะครับ
หลายช็อตเลยนะ
เออภาษาญี่ปุ่นวันละค
อ่า
อิชิตันมีบ่
เออ
ำนะครับผมเล่นกันนะพ่อแม่พี่น้องเล่นกัน
ไปลงไปอยู่ข้างในละ ตอนนี้ก็ยังทำงาน
เข้าไปอยู่ข้างในแล้ว
ต่อใช่ไหม
เอาพี่อ๋อมีลำนี่ตอนเย็นนี่มีลำนี่พี่อ๋อ
รู้สึกว่าจะติด
เอานะครับ พี่อ๋อมีลำตอนเย็นนะครับ พี่อ๋อบอกไม่ถนัดนะครับ ถ้าลำนี่ถ้าหน้าฮานนี่เขาละครับ เออ เออได้ที่หนึ่งเลย เออ
เก้านี่เจอตัวหรือยังใครอยากอยากอยาก
กล้วยขายกล้วยแล้วนะครับ พี่อ๋อขายกล้วยแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันพี่อ๋อเปิดประเด็นมาว่ามีคนจะเอาหมอลำมา
เอา
เจ้าของบ้านยังไม่รู้เลยคือใคร
วันที่เก้านะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
วันที่เก้านะ
เก้านะ
วันที่เก้าก
ล้วยครับกล้วย
กล้วย
โอ้โหกล้วยหวีใหญ่นะครับเอาพี่อ๋อขายกล้วยแล้วเหรอ
ขายกล้วย
อันนี้คือบอกหวย
ทำไมไม่ขายลูซินเซตกับเอ่อชามาพีชเนอะทำไมมาขายกล้วยแล้วเดี๋ยวนี้
บอก กล้วยนะ
โอ้
กล้วย
กล้วยนะโอเคนะพี่อ๋อกล้วย
หวีละสองร้อยโอ้ my god
โอเคโอเคเรียบร้อยครับผมเรียบร้อย
สูงเหรอครับ
อ่า
โอ้ย
เออ
สองร้อย
ประมูลนะ
อ๋อประมูลมา
ประมูลครับประมูลนะ
โอเคนะครับ
อ๋อนี่ครับพี่อ๋อ ดี ไอ วาย นะครับ
เพื่อค่าน้ำชาพี่อ๋อนะครับ
ดี ไอ วาย นะครับเอ่อ
น้ำชา
เอานะครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกเสียงทุกสายเด้อพ่อแม่พี่น้องที่อ่าเข้ามาชมคลิปของบ่าวต๋อยนะครับกกอกยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้บ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม